Gee Star
พลอย-มงกุฎเพชร ลูกสาวพ่อเท่งกับความสวยเป๊ะอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว และความสวยของเธอนั้นแทบจะไม่ใช่แค่ลูกตลกแล้วแทบจะเป็นดาราและเซเลบคนหนึ่งไปแล้วนั่นเองสำหรับน้องพลอย-มงกุฎเพชร พงษ์สุวรรณนะครับลูกสาวคนเล็กของตลกชื่อดังอย่างพ่อเท่งเถิดเทิงนะที่นับวันนะครับยิ่งโตยิ่งสวยขึ้นมากกันเลยทีเดียว ตอนเล็กๆว่าน่ารักแล้วพอโตขึ้นมานะครับแทบจะลืมภาพเหล่านั้นไปเลยเพราะพลอย-มงกุฎเพชรนะครับมากับลุคใหม่เป็นสาวเต็มตัวแล้วนะ และเวลาผ่านไปไม่นานนะครับปัจจุบันน้องพลอยนะมีอายุ 21 ปีนอกจากพัฒนาการความเป๊ะขึ้นเรื่อยๆแล้วยังพกความแซ่บตามมาอีกด้วย และแน่นอนว่ามีน้องพลอยนั้นโตวันโตคืนนะครับและเธอนั้นก็มีความสวยขึ้นอย่างมากทีเดียวนะทำให้คุณพ่อเท่งนะครับต้องเพิ่มความเข้มงวดมากขึ้นไปอีกนะ และแน่นอนว่าหากใครนะครับอยากติดตามผลงานของเธอและไลฟ์สไตล์ของเธอนะครับแอดมินจะขึ้นช่องทางติดตามเธอเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย